ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
4, 3, 2, 1, 0.
ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 นะครับ สิงหาคมถึงวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่ ชาวลัคนาราศีมีน นะครับ ยังคงต้อง ระมัดระวังให้มากหน่อยนะ ในสัปดาห์หน้าเพราะว่าดาวไปอยู่ในเรือนอริถึง 4 ดวงนะครับ ระมัดระวังเรื่องของคำพูดหรือการเจรจาต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือชาวมีน นะมันจะมีเรื่องเข้ามาทำให้ หงุดหงิดอารมณ์เสีย ทำให้ไม่สบายใจนะครับ สัปดาห์หน้านี้วันอังคารวันพุธ วันศุกร์วันอาทิตย์ 4 วันเป็น 4 วันที่ ไม่ค่อยดีนักจะมีเรื่องเครียดๆเรื่องจุกจิกเข้ามานะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ชาว ลัคนาราศีมีนนะครับ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราพยายามเลี่ยงๆนะ อย่าพยายามเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงาน เดินในลักษณะที่เหมือนกับจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนเรื่องยุ่งๆมาให้ นะครับ แต่นัยยะสำคัญจริงๆของชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะครับ ต้องบอกว่าดาวศุกร์ไปเล็งลัก เป็นพินทุบาทนะ แล้วก็ไปอยู่ในเรือนคู่ ดาวเจ้าเรือนคู่ไปอยู่ในเรือนอริ มีแฟนอยู่แล้ว ระวังจะมีเรื่องทะเลาะเรื่องหึงหวงเรื่องขัดแย้งกันนะครับ อดทนนะ ใจเย็นดูให้ดีๆแล้วกัน ถ้าคุยกัน ไม่รู้เรื่องจริง อาจจะถึงขั้นเลิกลากันได้นะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านดูให้ดีเลยนะครับ ส่วนคนโสดนะ มีโอกาสที่จะไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของ หรือคนที่มีเจ้าของมันจะมาพัวพันกับเราก็ต้องดูให้ดีอีกเช่นกัน นะครับ แล้วก็ชาวมีนนะ สัปดาห์หน้าย้ำอีกครั้งหนึ่ง วันพุธเป็นวันที่ไม่ค่อยโอเคนัก แล้วก็วันอาทิตย์นะ หลักๆ 2 วันนี้แหละ นะครับ พุธกับอาทิตย์ ส่วนในวันศุกร์เนี่ยมันเหนื่อยเรื่องงาน ภาระเรื่องงานมันเยอะแต่ภาพรวมๆก็ถือว่ายังโอเคนะ เรื่องการเงินชาวมีนนะครับดาวการเงินเดินไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรูนะ รายจ่ายเยอะหน่อยรอบคอบนิดนึงแล้วกัน นะครับระวังปัญหาจุกจิกขัดแย้งเรื่องเงินเรื่องทองกับคนรอบข้างนะ ใครจะมาขอหยิบขอยืมหรือให้เราช่วยเหลือใดๆเลี่ยงได้เลี่ยงเลย ไม่ฉะนั้นแล้วจากมิตรจะกลายเป็นศัตรูภายหลังนะติงชาวมีนไว้เลยไปดูให้ดีนะครับ <coughs> เพราะว่าดาวการเงิน เดินไปอยู่ในเรือนที่ไม่ดี นะไปอยู่ในเรือนอริด้วยแล้วก็สึกไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรูอีกโอ้ยทำให้ชาวมีนจุกจิกไม่น้อยเลยนะยังไงก็อดทนละกันในสัปดาห์หน้านี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งพยายามอย่าไปยุ่งเรื่องของใครใครจะมายุ่งอะไรก็เลี่ยงเลยนะครับให้นึกไว้เลยว่าที่แสหมิงบอกคือมันจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะขอให้ชาวมีนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล